ยามแล้วเพื่อนหลังนี่ อันนี้ยามแล้วไปเอาไปหาคนพุ่นละเอา ยามแล้วพุ่นวะ อืม เจ้า โอเค โอ้สั่งหยุดแบบกระทันหันนะครับเนาะ นี่นะครับเวทอยู่ที่นี่ครับผม เวทอยู่นี่ครับ อะไรสั่งหยุดกระทันหันนะครับผม อู้ยบ่ถือลุดไป ลุดไปวะ อืม ลุดไปลุดไปลุดไป ครับไปน้ำเพลินเฮา อืม เอาสิครับโดนครับผมว่า
ดูครับผม
เอาโดนครับผมใส่เฮา ไปเบิ่งไกลๆเลยเฮา
โดนแล้ว
อืม
เลยนะครับผม
ได้ได้ เดี๋ยวก็ทะลุเดี๋ยวก็ทะลุ มันอาจจะมีจอกมีหยังนะครับเนาะมันก็อาจจะไป หาที่น้อยครับ
เออ
ครับผมผมก็สร้างมาใส่อยู่ ครับผมมันต้องโหดน้อยนะครับเลื่อน เคนูต้องโหดนะครับจำมือเถอะเลย เอาแล้วครับออกที่โล่งแล้วบาดนี้ หากหัวเรือสุดเท่า
เออ
ไปเลยครับ
เอาพี่เลยพี่ก็ครับข้างพี่เลย
ทางผลเลยผลว่า
เปิดตั้งนานเลย
ออกข้างหน้าเลย
ได้ตั้งนานเลยตั้งนานเลย ผม เวลาครับ
เดี๋ยวเจอเลยนะครับว่า
กานะครับเนาะไอ้กาตามหาเลยที่ตามหาเลยนะครับ
โอ้
กาที่ตามหาเลย
กาแม่งามเลยคุณว่า
กำลัง
ไปเบิ่งเอา เฮ้ยอาจจะลังเลเนี่ยลูกเล็กจังน้อย
อ่าเสียบเสียบเสียบเรือเลยครับผม กานะครับเนาะ
ครับผม อือ
เอายกนี่ครับผม
โอ้ ใช่ครับผมตัวมันโอ้นะครับอุ
ผม้
ย
อุ้ยแม่ใส่ โอ้ฝ่ามือ
สุดยอดเลยครับผมนี่
กาที่ตามหาใส่ฝ่ามือ
โอ้อันนี้อาจจะบ่ชัดเจนไปนะครับด้วยเพราะว่าผมใส่แสง มันปนอย่างน้อยนี่ครับโตมันอยู่ใหญ่
ใหญ่เลยแหละ
โอ้
ไอ้กาใส่ฝ่ามือ
สุดยอดเลยครับผม
นี่ครับเทียบเลย นี่ครับ
โอ้
ผม
ไม่จะเว้ย
นี่ครับเออสุดยอด
นั่นมันวิเศษอาหารของเราเลยผมยกโป้ให้คุณเลย
โอ้ยสุดยอดเลยสุดยอดได้หนึ่งแต้ม
ถึงแต้มมาแล้ว
ลงแยงเลยครับผม
โอ้โหความเหนื่อยล้า
มัน
ความเมื่อยทั้งหลายนะครับน้อยทั้งปวงหายหมดเลยบาทนี่
แม่นครับผม
เจอเข้าไปแม่เองจังๆครับผม
จังนะครับเนาะ
ครับโอ้ย โอ้อยากเสียก็ต้องเสียนะครับเนาะ เสียต้องเสียเลย แน่นอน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 ครับผม
แน่นอนครับแน่นอนครับ
ครับแมนแมนแมนบ่เสียใจเลย
อ่า
เดี๋ยวผมจะล็อกกัน ประภาพเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวมันตีเคลื่อนแห้ง
โอเคครับผม
อาจจะว่างลงกลางน้ำหรือโกนห่วยก็ได้ครับผม
เอออันตราย
อาจจะบ่ได้เบื้องอีกเด้อาจจะเป็นปลาดุกใหญ่ก็เป็นได้
เออ
ครับหรือช่อนใหญ่ว่าซั่น
แม่นครับผม
ครับ เดี๋ยวผมทำการถอยเรือก่อนน้อยนึง เพื่อที่จะให้เรือข้างในนั้นออกมานะครับเนาะ
เออ
อ่า มาตามแผงลอยเลยนะครับเนาะ
ผมจะเอาปลาไปเรื่อยๆพวกนี้แหละเรื่อยไปที่น้ำนี่แหละนะ
ครับ โอเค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  โอ้โถโถโถเดินนะครับเนาะ
แม่นครับผมตัวงามๆเลย
สุดยอดเลยครับ
เวิร์กเวิร์ก
พี่ มันวิเศษนะครับ
พิเศษเลยครับ
โอ้คำคำนะครับเนาะนี่คำเอง
ทำเลยนะครับเนาะ
ครับผมเป็นเวลาหกโมงกว่าๆแล้วนะครับผม
อ่าไปเข้าครับ
ครับ แล้วผมก็ ก็บ่ได้เอาให้มาพร้อม การตามเนี่ยคงลำบาก
นี่ครับผม
ก็คงจะเพียงพอกันแค่นี้นะครับเนาะมืออื่นจังหวะกันใหม่สารต่อกันไปเลยเฮา
เออ เออ
ครับ เฮาสิยามไปซะก่อนนะครับเอาจนสุดเลยต่อการตามเหยื่อของเฮานี่ถ้าบ่เห็นหุงตามผมบ่ได้เอาไฟมา
เออนะ
เออก็สิบ่ตามแต่ว่าเอา ยามเบิ่งหามันได้ป่าครับผม
นี่ครับผม
เออมันจังสิบ่เสียหาย อ่าเดี๋ยวเฮาลุยกันต่อไปเลยเฮา
ดูกันต่อไปครับ
ครับ โอเคแล้วเฮา